นในสุกแล้วพี่นุ่มอันจะเป็นอะรนี้คะ สุบ,สบายดีพอแม่พี่น้องสบายดีมาทุกคู่ทุกคนพี่น้องมื้อนี้ก็มา่อพอกับซองสเกลคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สเกลก็ไปหายปลูกมันมื้อนี้พี่น้องหลังจากที่ว่าอนามัยแล้วจุดแล้วเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ครัก็สิไปปลูกพี่น้องไปปลูกมันนำกัดพี่น้องตอนตอนสาวสาวอันนี้สาวกระเปิดมงเลยพี่น้องเพราะว่ามันบบเดตันเลยพี่น้องบดบดนี่ น้าวขนาดจะซ้ำเนื้อพี่ดาวงอบดน,นี้ฮะกำมาฮอดชุนมันแล้วพี่ดาวอันน้ำไม้แล้วเลยใช้มาลูกมันี้พี่ดาวขึ้นก็มืนมืนเอ้ยเมือขนาด เ,าาเราถล่มเขาก็มากรเพียงเราเลยเราเตีย๊ยปืนก็ตัดมา <c oughs> เลือยเอาถ้าจะให้ตัดเอามี่ตัดมันยากเพียงเอาเลยมันสิแตกเขาก็ต้องเลื่อยเอาส่วนก้อนม่นเขาก็แช่ชน้ำเพี่น้องตัวนี้ละวแช่ไว้ไม้ขามืดขึ้นเลยอันนี้ฮะก็แช่ไม้ ปูแมนเขาจะปลูกควางพี่้องเขาไปปูกตังเพราะว่าเขาไม่ได้ถ่ายงเลเกิอูน้างาลอขึ้นบรี่นยยยังจมตขึ้นบร่อีกหรอเย าจะได้บอกเขาเลยเปลี่ยนตำชาขังปูจะค้างมาเป็นเปี่ยงจะค้างเปี่ยงฟัดนุนน่งล่ากว่าเนอร์อันนี้เพืนน่อนเขาว่าฉลาให้แถวก็เป็นเป็นฉลาแต่เห็นมั้ยเราไับเหนือกันเราแสดงยังปูกอยู่สิบโมงครึ่งแล้วเพื่อนเราแล้วแกก็ได้เมื่อับลูไปุ่งหีกัน บ่ม,มีคนไปหาทางลงพี่น้องเอ้ยจานขนาดลงพูนี่อ่ะเพี่น้องวันนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องกระซิไปหับลูปตาเพียงน้องเอาไว้คื่อนกันไปคลองแล้วสิไปหับลูปตาพี่น้องนี่ก็สิบโมงห้าสิบนาทีแล้วพี่น้องกล้ะหอดสิบเอ็ดโมงแล้วยังสิบนาทีพี่น้องไปหับลูกกัน ในบันีีเฮากลับมาแล้วพป่น้องจะไปหาลูเหตุจังได้ซื้อขนมมาก็ซื้อไปก็ซื้อพียงนองอยากกะเสื้อบลูบอกกะหนาวบันีีสแก็ก็สิไปเห็ดกินกอนพี่นนองซืเห็ดอยู่เห็ดกินกอนอันนี้ก็สิบเอ็ดโมงละกิทาคาร์บอทแแดงมาพี่นนองกกินฮาวมอนี้ก็คือยังไพียนางรุ่น ไปก็คือไข่อยู่ในหางไข่ไก่คือเ้๊งเอาจากซ้ำหน่วยเอาได้ไข่แล้วค่ะก็สิมมาแกงคือเน๊งเทดแกงไข่มันนี้บุมีอ๊มยังกิน <laughs> ชิมแกงไขาพี่น้องถ้าเบิ้งซาเกลสิแกงไข่มันเป็นแบบใดสูตรใหม่แด้วนี่ตอบิดหักก็ซิมาดังไพ่ก่อนนะดังไพ่นี่แ <laughs> <laughs> หมมาาละก,ก่อนดงันดงไฟก่อนจังชิมแกงได้อได <laughs> <laughs> โอ้ก็ไฟกันเหมือนน้ำมันลเลยพี่น้อง บันีีก็ลุกแล้วพี่น้าเอ้ยพ่อแห้งยังลุกอันเดิมอันอน,นั้นก็เลิ่ เฮ็ดดูแตกมาหน้านี่ไหมนี่นี่มีอะบุ่มนี่เชื่อมออี่เอ๊ะชื่อมอนี่รจ๊ะเบ๊ให้ให้ถือแห้ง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 เออมัดแล้วปะมัดแล้วทิมทิม ไปล้างมือซะทุบเชืออาเลย แต่คือปรงสนาซื้อน้ำทานแหละพี่น้ำน้ำละล้านบึ้งจะมามันสิเป็นจงไหมพี่น้ำมา,านลามาทาบึง้ง ในสุกแล้วพี่น้องอันนี้จะเป็นบน,นี้คะสุกแล้วแบบนี้ในแกงคายฮาก็เลยเรียบร้อยพี่น้องนาปาเสียอย่างเดียวบมุม้มพี่มกเร็นบมมเงกันซื้อแต่ก็คักไป่น้อง มาได้พี่น้องกินข้าวซื้อนากันแซ่บๆโลดแเกงไขไนะ่พี่น้องอันนี้แหลเชีบักเฟ็บแต่สาวไรก่ดาบกระจไดเต้เนาะน้องใครกลายกันจูกัน่ออามาได้พี่น้องกินขา้าวกินเกงไข่กิดด้วยอยงแป้ดน้อย Bona lạc Lắc áo mặt đi lạc đi Lắc out bề mặt đi Lắc out bề mặt đi lạc đi mẹ đi lạc out bề mặt đi นัวเนาะอานี่ค่ะเอาไว้เอ็นทิมทิมทนี่เออป้าเอาไว้ป้าเอาไว้นี่จะนีเศษเศษเอาเน้นน่เจิ้มอ่ะอ่ะพี่รังบันทึกเอาก็มาเห็ดเวียกหลับแรงพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเห็ดเวียกต่อพี่น้องเห็ดเวียกหลับแรง ไปเนี้ยตอนแรงตอนไหก็ต้องอไปลูปทุกทีพี่เนาทางก็ขึ้นภูเพราะว่าเขาหงเหียนยูฟี่เขาภาคพี่เนาะตอนแรงอนุบาลเขาข้าวจะตอนสาวตอนแรงแล้วเขาภาคเขาไม่ได้ข้าวพี่นนอะก็เลยเไปไฮนัมมีคนยูเหิน อันนี้ก็ช่องมงคึงแลยพี่น้งเออยังกันหอไหายพระว่าน้องลูกสาวยังนอนเวทกบูนได้เพชก็ <c oughs> จำเป็นได้ทาพี่นองอ่ะพี่นองบัดนี้ครับก็มาหอดหายเรียบร้อยเลยพี่นองหอไหายแล้วมาตอนอไรบัดนี้ครับก็ซิปมาตัดอันนี้พี่นองตัดดูเม่นก็พี่นองตัดกอมัอนนี้ชวดตัวนี้ครับก็จะเซน้ำเอาไว้ อันนี้สเกลก็เซ่น้ำผาดอกพี่นงกับบุ๊มเมนน้ำยายน้ำตลอพีน่องเลยพอให้มันซุ้มที่ซื้อห,หน้าพีน่องเลยเซ่น้ำละลายเนี่ยเลย you yeah. นี่ฮาก็ตัดได้แลวเป็นอ่ะน,นี่ฮาก็สิเซนานเอาไว้ ในพี่นางเขาปลูก,กมื่อน,นี้ยค่ะก็ได้ลายอยู่พี่น้องแต่พี่อดลุม่มงออยู่ลุ่มพี่น้องแล้วมัดเล้ยพักนั้นบัดนี้ค่ะก็สิกรรมเมืองแล้วพี่น้องบัดน,นี้นนนคลิปนี้เซาแก้วก็สิข้อจบเพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามให้เซาแกะเนี้ยได้พี่น้องเพื่อให้เซาแก้วมีกำลังใจสืบไปคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เจ็คกันคลิปนสะายดี